ก่อนหน้านี้หมอวรงค์เคยฟันธงเอาไว้ว่าวันที่ เก้า กันยายนนั้น ทักษิณไม่มีทางที่จะกลับมา แล้วน่าจะเป็นการลี้ภัยไปตลอดเลย ก็คือไม่มีโอกาสได้เดินทางกลับมาในประเทศไทย แต่สุดท้ายแล้วทักษิณก็เดินทางกลับมาในวันที่ แปด อาจจะทำให้หลายๆคนประหลาดใจ
ผมขออนุญาตขยายผลคำสั่งของศาลในวันนี้ฮะคำสั่งของศาลในวันนี้เป็นเรื่องของการแสวงหาความจริงเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยและวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ศาลท่านได้เอาข้อกฎหมายซึ่งก่อนหน้านี้ศาลบอกว่าเรื่องข้อกฎหมายเป็นอำนาจของศาลประเด็นแรกการบังคับใช้มาตรา ห้าสิบห้า ของพรบราชทัณฑ์ปี หกสิบ ร่วมกับกฎกระทรวงในการส่งตัวนักโทษไปรักษาภายนอกกับนักโทษรายนี้ไม่สามารถบังคับได้คุณไม่ได้ส่งนักโทษออกไปรักษาภายนอกให้เป็นไปตามกฎหมายมาตรา ห้าสิบห้า อันนี้คือหัวใจสำคัญในข้อกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าเมื่อนักโทษป่วยจะต้องพบแพทย์โดยเร็วขณะที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ห่างไปแค่สองร้อยเมตรทำไมไม่ส่งไปพบแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือตามแพทย์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาดูแลนักโทษเพื่อประเมินในเรื่องการรักษาพยาบาลหรือการส่งตัวดังนั้นเรื่องนี้แค่ได้ฟังรับรู้เลยว่าการบังคับใช้มาตรา ห้าสิบห้า ที่ทางทีมราชทัณฑ์ส่งไปรักษาภายนอกไม่เป็นไปตามข้อกฎหมายเรื่องที่สองการที่อ้างว่าเจ็บหน้าอกหายใจเหนื่อยรวมทั้งอาการอื่นๆซึ่งศาลท่านได้ประเมินและสรุปให้กับพี่น้องได้รับทราบเลยว่าการที่อ้างว่าเจ็บหน้าอกนั้นอ้างไปเพื่อประโยชน์ของตัวเองในการส่งตัวไปรักษาภายนอกประเด็นที่สามเมื่อส่งตัวไปรักษาภายนอกในกระบวนการของผู้ป่วยฉุกเฉินหรือผู้ป่วยหนักผู้ป่วยวิกฤตที่ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ผ่านห้องฉุกเฉินแต่ไปอยู่ห้องพิเศษเลยก็คือห้อง VVIP ที่ชั้น สิบสี่ มันเป็นกระบวนการที่ดำเนินการไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลตำรวจกำหนดมาตรการไว้ในการดูแลผู้ป่วยที่เป็นนักโทษมาประเด็นที่สี่ในเมื่อการส่งตัวมาในครั้งนี้สงสัยหัวใจขาดเลือดแต่กลับกลายเป็นแพทย์โรคผ่าตัดสมองผ่าตัดสมองเป็นคนดูแลไม่ได้พบแพทย์หัวใจโดยเร็วฮะซึ่งกว่าจะพบแพทย์หัวใจผ่านไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วจนอาการต่างๆของนักโทษรายนี้คือคุณทักษิณอาการดีขึ้นซึ่งอาการเหล่านี้สามารถกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้เพราะยาที่เขาใช้หลักๆมีแค่สองตัวคือยาความดันโลหิตสูงและยาพ่นที่อ้างว่าหายใจเหนื่อยประเด็นที่ห้าเป็นการตอกย้ำว่าข้ออ้างที่เจ็บหน้าอกสงสัยหัวใจขาดเลือดพื้นฐานแพทย์ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าผู้ป่วยพวกนี้ควรจะต้องทำ อี เค จี ให้เร็วที่สุดด้วยหลักการศาลได้พูดเลยว่าผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าภายในสิบนาทีแต่ปรากฏว่านักโทษรายนี้ไม่ได้เป็นการตรวจสิ่งเหล่านี้เลยซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าเขาไม่ได้ป่วยด้วยข้อสงสัยที่อ้างว่าเจ็บหน้าอกและสงสัยว่าเป็นหัวใจขาดเลือดและประเด็นที่หกศาลได้อ่านชัดเจนเลยว่าการส่งตัวนักโทษรายนี้จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาที่โรงพยาบาลตำรวจเชื่อว่ามีการเตรียมการไว้แล้วในการส่งตัวนักโทษรายนี้การส่งตัวนักโทษรายนี้จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่เป็นไปตามมาตรา ห้าสิบห้า ของพรบราชทัณฑ์รวมทั้งกฎกระทรวงและถือว่าการอ้างว่าเจ็บป่วยเจ็บหน้าอกนั้นเพื่อประโยชน์ของตนเอง ศาลจึงให้จำคุกหนึ่งปีฮะ